บรรยากาศการลงทุนทั่วโลกช่วงนี้ยังคงถูกกดดันจากปัญหาเรื่องเงินเฟ้อสูง ส่งผลให้เฟดปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่อง และตลาดทั่วโลกเกิดความผันผวนขึ้น รวมถึงค่าเงินของหลาย ๆ ประเทศอ่อนค่าลง ท่ามกลางบรรยากาศการลงทุนที่เศรษฐกิจกำลังผันผวนแบบนี้ เราต้องปรับพอร์ตการลงทุนกันอย่างไรดี บลจ.กรุงศรีมีคำแนะนำดี ๆ มาฝากกันค่ะ เริ่มต้นที่คำแนะนำสำหรับการปรับพอร์ตที่น่าสนใจกันก่อนเดือนตุลาคมนี้บลจ.กรุงศรีให้คำแนะนำในการเพิ่มน้ำหนักการลงทุนในกองทุนที่เน้นการลงทุนในหุ้นญี่ปุ่น อย่าง เค เอฟ เจ พี Index หรือ เค เอฟ เจ พี ไอ เอ็น ดี เอ็กซ์ เนื่องจากตลาดญี่ปุ่นมีทิศทางการปรับตัวดีขึ้น โดยดัชนีนิกเคอิ สองสองห้า มีแนวโน้มได้รับแรงส่งจากค่าเงินเยนที่อ่อนค่า ประกอบกับการกลับมาเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ ทำให้ตลาดหุ้นญี่ปุ่นมีโอกาสกลับมาฟื้นตัวอีกครั้งนอกจากนี้ธนาคารกลางญี่ปุ่นยังคงดำเนินนโยบายการเงินที่ผ่อนคลาย ซึ่งจะสนับสนุนให้เศรษฐกิจทยอยฟื้นตัวได้ และ valuation ของตลาดญี่ปุ่นยังคงอยู่ในระดับต่ำเมื่อเทียบกับอดีตและกลุ่มตลาดพัฒนาแล้ว นอกจากนี้บลจ.กรุงศรียังแนะนำให้เพิ่มน้ำหนักการลงทุนในกองทุนที่เน้นการลงทุนในหุ้นเวียดนามอย่าง เค เอฟ เวียด เนื่องจากตลาดเวียดนามส่งสัญญาณฟื้นตัว อีกทั้งในภาพพื้นฐานเศรษฐกิจเวียดนามยังสามารถเติบโตได้ดี สนับสนุนด้วยภาคการบริโภคและการส่งออกที่แข็งแกร่งแต่ก็อาจจะยังมีความผันผวนในตลาดอยู่บ้าง เนื่องจากอัตราเงินเฟ้อและแนวโน้มการขึ้นดอกเบี้ยของเฟด ส่วนพอร์ตการลงทุนตราสารหนี้ช่วงนี้ยังคงแนะนำปรับเพิ่มน้ำหนักการลงทุนในกองทุนกลุ่มที่เน้นลงทุนในตราสารหนี้ระยะสั้น ซึ่งผู้จัดการกองทุนยังคงแนะนำกองทุน เค เอฟ Smart เนื่องจากกองทุนได้รับผลประโยชน์จากราคาตราสารหนี้ที่รับรู้การปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปแล้ว แต่มีโอกาสที่กองทุนจะมีระดับความผันผวนที่สูงกว่าปกติอยู่บ้าง แนะนำลงทุนขั้นต่ำ สาม เดือนขึ้นไปจะช่วยลดผลกระทบได้นอกจากนี้กองทุนที่เน้นลงทุนในตราสารหนี้ไทยอย่าง เค เอฟ เย็นใจ ก็เหมาะกับการเพิ่มน้ำหนักการลงทุน โดยกองทุนมีการควบคุมความผันผวนให้อยู่ในระดับต่ำ โดยสัดส่วนการลงทุนในตราสารหนี้เป็นหลัก ผสมด้วยหุ้นและ รีท ได้เป็นกองทุนผสมที่ลงตัว และแนะนำให้ปรับเพิ่มน้ำหนักการลงทุนใน เค เอฟ Go และ เค เอฟ เอช Go เนื่องจากราคาทองคำเริ่มปรับตัวสูงขึ้นตั้งแต่ช่วงปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมา จากการที่ ยู เอส Dollar Index ปรับตัวอ่อนค่าลงบ้างนอกจากนี้ความผันผวนของตลาดโลกที่อยู่ในระดับสูง ก็ทำให้การลงทุนในทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยยังคงน่าสนใจ และสภาวะเศรษฐกิจทั่วโลกตอนนี้เป็นอย่างไร มาเริ่มต้นที่ตลาดสหรัฐอเมริกากันก่อนเลยค่ะ ผู้จัดการกองทุนได้ปรับลดมุมมองต่อตลาดสหรัฐลง เนื่องจากเฟดได้มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ดห้า และคาดการณ์การปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกร้อยละ หนึ่งจุดสองห้า ในปีนี้ สู่ระดับร้อยละ สี่จุดสองห้า ถึง สี่จุดห้า ก่อนช่วงสิ้นปี โดยที่อัตราเงินเฟ้อทั่วไปของสหรัฐยังคงปรับตัวเพิ่มขึ้น มาต่อกันที่ตลาดยุโรปกันบ้างค่ะ ผู้จัดการกองทุนได้ปรับลดมุมมองต่อยุโรปลง โดยมีสาเหตุจากอัตราเงินเฟ้อทั่วไปในเดือนกันยายนปรับตัวเพิ่มขึ้นร้อยละสิบจากช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้า ซึ่งนับเป็นระดับสูงสุดตามสถิติ นอกจากนี้ดัชนีความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจในเขตยูโรโซนและความเชื่อมั่นของผู้บริโภคปรับตัวลดลงในเดือนกันยายน เนื่องจากความกังวลเกี่ยวกับการปรับตัวเพิ่มขึ้นของราคาพลังงาน และการปรับตัวเพิ่มขึ้นของค่าใช้จ่ายในการดำรงชีวิต ส่วนจีนจะเป็นอย่างไรลองมาดูกันค่ะ ผู้จัดการกองทุนปรับลดมุมมองเชิงบวกต่อตลาดจีน โดยมีสาเหตุหลักมาจากการส่งออกเดือนสิงหาคมปรับตัวเพิ่มขึ้นในระดับต่ำที่สุดจากเดือนเมษายน เป็นผลจากการลดลงของยอดการส่งออกไปสหรัฐ สภาพอากาศที่มีความรุนแรงและการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างไรก็ตามตลาดจีนยังคงมีหวังเพราะในช่วงที่ผ่านมาธนาคารกลางจีนยังคงใช้นโยบายการเงินแบบผ่อนคลายเพื่อสนับสนุนการฟื้นตัวของเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง โดยตลาดคาดว่าจะได้เห็นนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจรอบใหม่จากทางรัฐบาลหลังจากการประชุมใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์จีนในช่วงเดือนตุลาคมนี้ มาดูมุมมองต่อตลาดหุ้นญี่ปุ่นกันบ้างค่ะ สำหรับญี่ปุ่นเองผู้จัดการกองทุนได้ปรับเพิ่มมุมมองต่อตลาดญี่ปุ่น จากการที่ธนาคารกลางญี่ปุ่นยังคงดำเนินนโยบายการเงินที่ผ่อนคลายและการกลับมาเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติทำให้ตลาดหุ้นญี่ปุ่นมีโอกาสกลับมาฟื้นตัวได้อีกครั้ง อย่างไรก็ตามตลาดหุ้นญี่ปุ่นยังคงมีเรื่องที่น่าเป็นห่วงไม่ว่าจะเป็นอัตราเงินเฟ้อพื้นฐานของญี่ปุ่นในเดือนสิงหาคมสูงกว่าเป้าหมายของ บี โอ เจ ที่ร้อยละสองเป็นเดือนที่ห้าติดต่อกันตลอดจนความเชื่อมั่นของภาคครัวเรือนยังปรับตัวลดลงท่ามกลางความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจโลก แล้วในประเทศไทยข้อมูลทางเศรษฐกิจจะมีทิศทางอย่างไรมาติดตามกันค่ะกนง.นั้นมีมติเอกฉันท์ให้ปรับขึ้นดอกเบี้ยจากร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า สู่ร้อยละหนึ่ง ความเชื่อมั่นของผู้บริโภคเดือนสิงหาคมปรับตัวเพิ่มขึ้นเป็นเดือนที่สามติดต่อกันและสูงสุดในรอบเจ็ดเดือนโดยมีแรงสนับสนุนมาจากการฟื้นตัวของกิจกรรมทางเศรษฐกิจหลังจากที่รัฐบาลผ่อนคลายมาตรการควบคุมโควิด สิบเก้า และการดำเนินมาตรการสนับสนุนเศรษฐกิจ ในส่วนกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนื่องจากเป็นการลงทุนระยะยาวเพื่อการเก็บออมไว้ใช้หลังเกษียณบลจ.กรุงศรีแนะนำว่าการพิจารณาลงทุนควรจะเป็นไปตามระดับความเสี่ยงที่สามารถรับได้และอัตราผลตอบแทนคาดหวังที่คาดว่าจะได้รับเงินเมื่อยามเกษียณโดยท่านสามารถนำข้อมูลที่บลจ.กรุงศรีแนะนำไปใช้ในการปรับเปลี่ยนแผนการลงทุนของท่านได้ในกรณีที่กองทุนของท่านเปิดให้มีทางเลือกในการลงทุนตามมุมมองดังกล่าวข้างต้น และนี่ก็คือไอเดียการลงทุนดีๆที่วันนี้บลจ.กรุงศรีนำมาฝากกันค่ะแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ